นี่ ก็วันนี้เดี๋ยวมาปั่นน้ำอีกแล้วฮะเป็นเมนูปั่นของผมอีกแล้ว ก็คือจะเป็นเมนู avocado เรียกว่า อะโวคาโดงาแล้วกันเพราะว่าเป็นอะโวคาโดที่แบบผมเวลาผมกินน้ำอะโวคาโดผมชอบโรยงาไปข้างบนด้วย ก็ส่วนผสมนะฮะต้องมีนมถั่วเหลือง มีโยเกิร์ตนมถั่วเหลืองมีอะโวคาโด แล้วก็มี นี่นะ งา งางางา มีก็มีทั้งงาขาวงาดำนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาทำกัน อะโวคาโดเนี่ยผมเตรียมมาแล้ว สองลูก เนี่ย แล้วก็ โยเกิร์ตนมถั่วเหลือง ตัวนี้เป็นรสธรรมชาตินะฮะ แล้วก็แน่นอนนมถั่วเหลืองอ่ะ วิธีทำง่ายๆก็ ผมเทส่วนที่เป็นของเหลวลงไปก่อน แน่นอน แล้วก็โยเกิร์ตนะฮะ แล้วก็ avocado avocado เนี่ยเวลาแคะก็แคะแต่กินเป็นเปลือกกันนะฮะ เดี๋ยวบี้ๆหน่อยจะได้ปั่นง่ายๆก็เดี๋ยวปั่นกันเลยนะ เต็มตัวไป โอ้ ก็ได้แล้วนะฮะน้ำอะโวคาโด เนียนมาก หอมดีนะ อันนี้เนียนเหมือนไอติมเลยนะ อันนี้ต้องกรีด ทุกเม็ดนะเพราะว่าอะโวคาโดแพง อ่ะขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็โรย งาหน่อย ผมจะทำเหมือนมีศิลปะของซอลเบย์บ้าง จะทำตามได้นะครับแต่จะเลิกเลิกหน่อย เลอะมาก โดยธรรมดาดีกว่า อร่อยฮะคือ น้ำปั่นอะโวคาโดที่ผมกินเนี่ยมันก็เหมือน คือเนื้ออะโวคาโดเนี่ยมันมันมันอยู่แล้วเวลาปั่นเนี่ยมันจะเนียนๆอย่างกินเห็นแก้วนี้นะกินอิ่มนะฮะก็ลองดูนะฮะเป็นเครื่องดื่มหนึ่ง หรือว่าเป็นมื้ออาหารผมเลยก็ได้ที่เรียกว่าเป็น แก้วที่ให้โปรตีนสูงอยู่ลองไปทำตามกันดูนะฮะ ได้ผล ยังไง ก็ คอมเมนต์กันมานะ